เทศบาลตำบลค่ายเนินวงและสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีได้ร่วมมอบถุงยังชีพพระราชทานชุดทานน้ำใจช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมให้กับประชาชนตำบลค่ายเนินวงค่ะ บ่ายวันนี้ที่เทศบาลตำบลค่ายเนินวงทางหน่วยบรรเทาทุกข์สภากาชาดไทยโดยสำนักบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ในนามของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ทำการมอบถุงยังชีพชุดทานน้ำใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมให้กับทางเทศบาลตำบลค่ายเนินวงและสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีเพื่อมอบต่อให้กับประชาชนในตำบลค่ายเนินวงที่ได้ประสบภัยน้ำท่วมในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยมีนายสนั่นนาคแก้วนายกเทศมนตรีตำบลค่ายเนินวงและสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีได้ร่วมเป็นผู้มอบถุงพระราชทานให้กับพี่น้องประชาชนตำบลค่ายเนินวงซึ่งในวันนี้ได้มีประชาชนเดินทางมารับถุงพระราชทานเป็นจำนวนมากโดยทุกคนล้วนปลื้มปิติในน้ำพระทัยของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่พระองค์ได้ทรงกรุณาในการช่วยเหลือประสบนิกรด้วยการมอบถุงยังชีพชุดทานน้ำใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนพร้อมทั้งเป็นกำลังใจให้ประสบนิกรได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปค่ะ